สวัสดีครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการหาค่าสูงสุดต่ำสุด มีคลิปก่อนหน้านี้นะชื่อแบบเดียวกันเลย การหาทรงกระบอกที่มีพื้นที่ด้านข้างไม่รวมฝาบนล่างนะ มากสุดที่บรรจุในทรงกลม นะ แต่ว่าการหาค่าสูงสุดต่ำสุดในคลิปนี้เนี่ยจะใช้เหตุผลที่ต่างจากคลิปแรกมาดูกันว่าใช้เหตุผลอะไร ทรงกลมรัศมี R นะอันนี้ก็เริ่ม R ใดๆเลยนะจะได้เรียนเนื้อหาเร็วขึ้นนะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยทรงกลมรัศมีหนึ่งเนี่ยในเริ่ม R ใดๆเนี่ย ก็แนะนำให้ดูสองคลิปเปรียบเทียบกัน จุดศูนย์กลางทรงกลม ความสูงของทรงกระบอก บี ซี เนี่ย ตำแหน่งนี้นะที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ย โอ เอ ก็รัศมีทรงกลม R ตัวใหญ่เนี่ย ภาพนี้ก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ ทำมุมนะ โอ เอ ทำมุมเซตากับฐานเนี่ย โอ เอ บี เนี่ยนะ โอ เอ บี ความสูง บี ซี มันเป็นความสูง H ด้านนี้ก็ H ส่วนสอง นะรัศมี ทรงกระบอกตัว R นะ เอ บี ก็คือ R เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม โอ เอ บี เนี่ย ด้านนี้ H ส่วนสอง ด้านนี้ R ตัวใหญ่ด้านนี้ R ตัวเล็กเนี่ย โอ เอ ทำมุมเซตากับฐานเนี่ยไซน์ ข้ามฉาก โอ บี ส่วน โอ เอ ด้านตรงข้าม H ส่วนสอง ด้านตรงข้ามมุมฉาก R ตัวใหญ่ นะ เพราะนั้นก็เลยได้ว่านะ ความสูงเท่ากับ สอง อาร์ ไซน์เซตา cos ชิดฉาก R ตัวเล็กส่วน R ตัวใหญ่ เพราะ R ตัวเล็กก็คือ R ตัวใหญ่คูณ cos เซตา เอาตรีโกณมาช่วยนะ คลิปก่อนหน้านี้นะใช้อสมการเลขคณิตเลขาคณิตนะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะประยุกต์ใช้ ประโยชน์ของค่าเฉลี่ยนะ อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตในคลิปนี้เอาตรีโกณมาช่วย พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกไม่รวมฝาบนล่างนะสองพาย r คูณสูง นะตัว r เรารู้ค่าอยู่แล้วนะ r ตัวเล็กในเทอมของ r ตัวใหญ่ ความสูงในเทอมของ r ตัวใหญ่เนี่ย พื้นที่สองพาย r คูณสูง แทนค่า r ตัวเล็กแทนค่าความสูงเนี่ย จัดรูปนิดนึงเอาเอกลักษณ์ตรีโกณของนักเรียนม.ปลายมาใช้ ไซน์เซตาคอสเซตานะสองไซน์คอสก็คือไซน์ของสองเซตา ไซน์เซตาเนี่ย ท่องจำแล้วเนี่ยมีค่าไม่เกินหนึ่ง เห็นไหมอ้างและไซน์สองเซตามีค่าไม่เกินหนึ่งอันนี้ลอกมาเหมือนเดิมนะสามบรรทัดแรก อ้างเหตุผลตรีโกณละไซน์สองเซตามีค่าไม่เกินหนึ่งเนี่ย เงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงเมื่อไหร่เนี่ยโดยหลักคณิตศาสตร์ตัวนี้เป็นแค่ขอบเขตบนของค่าพื้นที่นะ การยืนยันว่ามันเท่ากับสองพาย r กำลังสองเราก็ต้องยืนยันว่ามันเกิดตอนที่เนี่ย ไซน์สองเซตามีค่าเป็นหนึ่ง เกิดตอนที่มุมเซตาเป็นสี่สิบห้าองศานะ ก็ได้ค่ารัศมีได้ค่าความสูงนะ สรุปแล้วนะ พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกไม่รวมฝาบนล่าง พื้นที่มากสุดเท่ากับสองพาย r กำลังสอง นะ โจทย์ปัญหาค่าสูงสุดนะ ยังมีอีกในคลิปต่อๆไปก็ติดตามกันนะในคลิปนี้นะเอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ